สวัสดีครับมาพบช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องที่น่ายินดีสำหรับนักตบสาวไทย หลังจากที่คว้าอันดับที่ สาม แล้วนะครับ ยังมีการประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งนะครับ ซึ่งไทยเองนะครับก็มีนักกีฬาที่ได้รางวัลยอดเยี่ยมในการแข่งขันรายการนี้ด้วย คนแรกนะครับต้องปรบมือดังๆให้กับชัชชุอรโมกศรีนะครับ หรือบุ๋มบิ๋มนั่นเองที่คว้ารางวัล Best Outside Hitter นะครับ ก็คือหัวเสายอดเยี่ยม ก็ขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับ ที่คว้ารางวัลนี้มาครองได้ เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ หลังจากที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ แต่ครั้งนี้พลาดได้อันดับที่สาม และก็อีกคนหนึ่งครับต้องปรบมือดังๆเช่นเดียวกัน รางวัลเซตเตอร์ยอดเยี่ยมได้แก่ พรพรรณเกิดปราดปรบมือดังๆให้ทั้งสองคนเลยนะครับ ยินดีด้วยกับผลงานอันยอดเยี่ยม และก็ต้อง ชื่นชมทุกคนในทีมนะครับ ขอบคุณโค้ชขอบคุณทีมงาน ขอบคุณสมาคมที่ทำให้มีนักกีฬาฝีมือดีๆ มาประดับทีมชาติไทยนะครับ และก็สร้างผลงานที่น่าชื่นชม ต่อเนื่องเสมอมามอบความสุขให้กับคนไทยอยู่ตลอดเลยนะครับสำหรับทีมนักตบสาวไทย ไม่ว่ารุ่นไหนต่อรุ่นไหน ก็ขอให้ทุกคนจงตั้งใจฝึกซ้อมและก็ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับรอติดตามผลงานของทีมชาติไทย และก็พรพรรณและก็ชัชชุอรนะครับ ในอาเซียนกลางปรีที่โคราชนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
Best setter is พรพันธ์เกิดปราด เออนี่นี่เราจะต้องทำ congratulation โอเค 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 อาจารย์อาจารย์นะ Best Best เอาอาจารย์อย่าเพิ่ง Best outside hitter ชัชชุอร โมกศรี